กันแล้วก็ดูแล
ช้าง
และเลี้ยงช้างนะคะในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ทีเดียวค่ะวันนี้ความรักตลอดค่ะ
โอเคครับ นักแสดงนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ทำความเคารพท่านประธานนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกำลังหา ไปทาง ด้านอัฒจันทร์ทิศตะวันตกนะครับ ทำความเคารพนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสด
สวัสี ดีครับ
ค่ะ
นี่นะครับนะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
แล้วครับก็ ประจำที่ประจำจุดนะครับแต่ไม้แต่มือกันครับทักทายกันครับนานๆได้เจอกันทีนะครับ แต่ละปี ต้องมีเซอร์ไพรส์นะครับแต่ละปีก็ต้องมาเจอกันนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับนะครบรอบหกสิบปีมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับ วันนี้ ทั้งสองทีมนะครับก็ได้ นะครับไปประจำ จุดประจำที่ของตัวเองแล้วนะครับ สีฟ้านะครับจาก ศูนย์โค้ชศึกษานะครับโครงการโลกของช้าง Elephant World นะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับ จากโครงการโคชอาณาจักรช้างนะครับองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ อ่ะก็ วันนี้พร้อมแล้วนะครับไลน์แมนครับ ผู้รักษาประตูนะครับพยาบงพยาบาลมีพร้อมนะครับ นะอ่ะเป่ายิงฉุบครับ ทีมไหนครับ สีฟ้านะครับจะเป็น ฝ่ายเปิดลูกก่อน นะครับอาสีเหลืองนะครับ ทาง โครงการโคชอาณาจักรช้างนะครับ สีเหลืองน้องอรไทยนะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ น้องอรไทย มาแล้ว เปิด
การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว
มาแล้วครับเริ่มต้นมาแล้วครับน้อง ปอพลอยนะครับปอพลอยนะครับจาก Elephant World ของเรานะครับศูนย์โค้ชศึกษา พี่ควาน โอ้โหพี่ควานก็ต้องช่วยช้างตัวเองด้วยนะพ่อช่วยผมด้วยนะพ่อ นะครับถ้าหนูไม่ไหวพ่อช่วยผม ด้วยก็แล้วกันเอาละครับตอนนี้บอล นะครับอยู่ฝั่งทางด้าน โคชอาณาจักรนะครับตอนนี้โอ้โหทางโคชอาณาจักรนะครับไอด้าครับไอด้านะครับ เบอร์หกครับท่านผู้ชมเบอร์หกครับไปแล้วครับโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ไปแล้วว่ายังไง โอ้ยมาถึงหน้าประตูหลอกนะครับผมเล่นรักบี้เลยผู้รักษาประตูนอนขวางไปเลย ยิงลูกนี้โอ้ผู้รักษาประตูจากศูนย์โค้ชศึกษาเราไหนมาสุดยอดมากเลยครับนี่ ฝึกมาดีครับผม เบอร์สิบเอ็ดนะครับผู้รักษาประตูน้องรัชตะนะครับไม่ยอมไม่ยอมไอด้ามาอีกแล้ว ไอด้าเบอร์หก ไอด้ามาอีกแล้ว มาอีกแล้วกรรมการมองไม่เห็น คือมองเห็นก็ไม่เป่าหรอกครับเอาบังไว้บังไว้รัชตะอยากให้เข้าบัง บังโอ้ยไม่เข้าไม่เข้าครับ กรรมการช่วยด้วย ปลอดภัยก่อนนะครับนี่ กรรมการยอมครับวิ่งประกบข้างผ่านไม่ผ่านครับตอนนี้ไม่ได้เล่นบอลแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เล่นรักบี้กันแล้วครับไปแล้ว โอ้ยเบอร์ห้าครับน้องทองแสงคำแสงคำแสงคำว่ายังไงแสงคำเบอร์เก้าน้องยอดทองจากโครงการโภชนาจักรช้างเบอร์สิบน้องทองคำ เอาหน้าประตูครับ อุ้ยเบอร์สิบครับสายฟ้า แล้วครับเซฟได้ครับเอาว่ายังไงบ่อพลอยบ่อพลอยยิงไปใครยิงอ่ะ โอ้ ใครยิง
เข้าไปแบบใสๆเง่งๆเลยนี่ตกลงลูกนี้ได้ไหมคะ
โอ้เอามาแล้วครับน้องไอด้าเบอร์หกครับ เอาน้อง น่าจะเป็นน้อง
เตะเลย
โอ้
ไม่
ไอด้าจริงด้วยไอด้าไอด้า
เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่าน้องดาวน้องดาวน้องดาว น้องดาว ดาวไปแล้วดาวไปแล้วดาวลูกดาวดาว อะไรครับ ว้าวอะไรครับผม เอาเอาเอาเขาเล่นบอลลูกไม่ใช่ไม่ใช่สนามมวยลูกเอา
อ้าวเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดนะคะ
เอาเอา เอาเอา
ทำไมทำไมทำไมเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ทองคำทองคำทองคำไปทำอะไรน้องอรไทยจนขี้แตกนะลูก ฮะ เอากรรมการครับ
กรรมการว่ายังไงคะ
แยกไม่ได้ครับช่วงนี้อย่าเข้าไปใกล้ครับอันตรายตอนนี้ยังสู้กันอยู่ครับ เออยังไม่ยอมครับอรไทยก็
โอ้ไทยก็ไม่ยอม
ในกรรมการใบแดงเลยฮะ
ใบแดงเลยตกลงแจกใบแดงใครคะ
เตือน เตือนไม่ฟังครับอะไรครับ
อ่ะ โอ้
โอ้ย
พยาบาลสนามล้มซะเอง
พยาบาลซะแล้ว
แล้วแล้วน้องเป็นไงบ้างคะนั่นน่ะ
ตกลงจะรักษาใครก่อนครับเนี่ย
เดี๋ยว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 หมายเลขสิบไปทำอะไรคะหมายเลขสิบนี่ใครคะ
สงสัยน่าจะทะเลาะกันตั้งแต่ ก่อนเข้าสนามครับยืนคุยกันอยู่เมื่อตะกี้
เจ็บแล้ว
เจ็บครับเจ็บ
น้องอะไรคะหมายเลขสิบเอ็ด
อรไทยครับ
น้องอรไทยเจ็บเลย
ไม่ไหวแล้วฮะ
ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวใช่ไหมคะ ต้องพักข้างสนาม โอ้ สงสารน้องโอ้ยเจ็บอ่ะ
ฮะ
พี่ช้างพี่ช้างค่ะ
โดน เมื่อตะกี้โดนขาหลังเวลาออก
แต่เวลาออกขาหน้าเจ็บ
เจ็บขาหน้า ตาแหล่
อรไทยเจ็บจังเลย
โอ้ดูโอ้น่าสงสารมาก
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ถ้าได้สักสองพันคงจะหาย
ได้แล้วนะคะหายแน่นอนนะคะเจ็บมากเห็นไหมพอพ้นเขตปุ๊บ
โอเค อืมความขับ
เดินปกติปรบมือให้กำลังใจน้องอรไทยด้วยนะคะ
เอาครับดูกันต่อครับไปแล้วครับทางนู้นเอาไอด้าครับเผลอๆครับทางนี้ไปแล้ว อีกแล้ว โอ้ยถนัดนักนะแบบนี้เอาละเอาน้องไอด้าเบอร์หก เอ้ย โอ้ย เข้าไหม เข้าแล้วไหมครับ อุ้ยเตะผิดก็มีไอด้า ครับทอง โอ้โห มีเล่นอยู่สองเชือก เอาละครับตอนนี้เบอร์ห้านะครับเบอร์ห้าตีลุกไปแล้ว อุ้ย อืมหลุย
ด้วยสกอร์นะคะหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
เราเราตัดสินแบบโกงไปโกงมานะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ครับก็ต้องเป็นการเตะลูกโทษนะครับเป็นการเตะลูกโทษนะครับผู้รักษาประตูทั้งสองทีมนะครับไปประจำจุดเลยนะครับ คุณสายฟ้านะครับจากโคจนาจักรนะครับแล้วก็น้องทองคำนะครับจาก Elephant World นะครับโครงการ ศูนย์ค้นศึกษาโครงการโลกของช้างนะครับมาเลยครับ ทองคำนะครับผู้รักษาประตูครับนี่ฮะต้องดูสี นะครับ ของ นักกีฬานะครับอาทองคำครับก่อนที่จะไปเป็นผู้รักษาประตูนะครับ จัดก่อนเลยครับประเดิมก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจาก โครงการ โคจนาจักรช้างองค์การสวนสัตว์จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ เบอร์สิบนะครับจากโครงการโลกของช้าง ศูนย์โคชศึกษา พร้อมแล้ว เชิญครับ อ้าว
One
เชียร์กันด้วยครับเชียร์กันด้วยครับเชียร์ด้วยเชียร์ให้ดังๆนะครับ
เอ
ยิง โอ้โห นะครับเราไป
Super save goalkeeper.
ผู้รักทองคำ ผู้รักษาประตูครับ ทองคำนะครับต่อไปนะครับทีมฝั่งทางด้านโคจนาจางนะ น้องโมเมฮะ มาเลยนะครับ ทีมสีเหลืองนะครับให้นักท่องเที่ยวที่ฝั่งอัฒจันทร์ทางด้านทิศตะวันตกนะครับเชียร์นะครับ สีเหลืองนะครับทิศตะวันตกนะครับอัฒจันทร์ทิศตะวันตกเชียร์นะครับส่วนสีฟ้านะครับอัฒจันทร์ทางด้านทิศตะวันออกนะครับทางด้าน วี ไอ พี ท่านประธานเชียร์นะครับ สีเหลืองครับเบอร์สี่น้องโมเม ยิง โอ้โห
เรียบร้อยครับ
นี่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วใช่ไหม ต่อไปนะครับน้องทองแท่ง มาเลยครับทองแท่งนี่ช้างแฝดพลายคู่แรกของโลกนะครับเกิดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับทองแท่งนะครับ ตัวแทนนักกีฬา จาก โลกของช้าง มาแล้วทองแท่ง แปดน้องยิงลูกนี้โอ้ อุ้ยเซฟได้
หมายเลขสิบนะตัวใหญ่มากนะคะแหมบังประตูเกือบมิดเลยนะคะ
เกือบ เบอร์สิบเอ็ดนะครับมาแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บแล้วได้พันเดียว
หายแล้ว
หายเลย มาเลยลูก อรไทยครับอรไทยมาถึงแล้ว
ให้กำลังใจอรไทยเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวนวดก่อน
ขอนวดบอลด้วย
นวดก่อน
กลัวบอล เหนื่อยต้องนวดให้บอลจะได้หายเหนื่อย
เลี้ยงเลี้ยงบอลให้เชื่องก่อน
โอเคครับ
เอาละค่ะ
อุ้ย
พร้อมแล้วหนึ่งสอง สุดยอดมากเลยนะคะยิงเข้าไปแบบสวยๆในแบบฉบับของน้องอรไทยนะคะ
คนเล็กจับเท้าหลอกก่อน
อ่า ไม่ธรรมดาเลยนะคะจิ๋วแต่เจ๋วนะคะ
เออจับ มีอัดฉีดไหมครับมีอัดฉีดไหมสับเท้าหลอกก่อนลูกสับเท้าหลอกก่อนสับเท้าหลอกนี่
ใครจะอัดฉีดบอกพลอยบ้างเอ่ย
นี่ มี ว่าจะไง บอกพลอย
ยังไงบอกพลอยบอกพลอย
เชือกอะเชือก
เชื่อเอกอะมากเลย
เกะกะมากจริงๆเอาขาหน้าลูก
เอาขาไหนดีขาไหนดี
เชือกเชือกเชือกกันเชือกอ๋อนี่ครับมัน
เอา เขารำคาญเชือก
ใช่เหมือนบางทีเขา
เอาละค่ะ
เตะไม่ถนัดเตะไม่ถนัด ต้องเก็บเชือกไว้ก่อน ขาหน้า
ขาไหนดีนะ
ไม่เอา
หลอกประตูนิดหน่อย
รอก่อนครับให้ประตูง่วงก่อนครับ
อ่ะ
ก่อนครับ
ปอพลอย ยังไงครับ
เสื้อเกะกะ
อ่า ลูกพี่สั่งบอกว่าบอกพลอยลุยเลย
จัดไป
จัดไป
ปอพลอย ขาหน้าไม่เอา ขาหลังดีกว่า
นี่ ยอดเลยนะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้โห นะครับ
เอาละค่ะ
ไปแล้ว
ยังไงแล้วลูกมันมาสองลูกเนี่ยนะ
เพื่อชัยชนะเพื่อชัยชนะชนะแบบไหน
ว่ามัน นี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ย เรียบ เข้าไปทั้งสองลูกเลยนะคะปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาของเราด้วยนะคะ
Okay, thank you very much for elephant from uh, Elephant Study, Center Surin Province, and also uh, Surin Elephant Kingdom, Tatum Sub-District. Thank you very much.
โอเค ครับ
สำหรับการแสดงสนุกๆแบบนี้นะคะท่านสามารถเที่ยวได้ทุกวันสะอาดสะดวกปลอดภัยและได้อัตลักษณ์นะคะหมู่บ้านช้างของเราเปิดทำการแสดงทุกวันนะคะสองรอบคือรอบเช้า สิบนาฬิการอบบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของเราด้วยค่ะ
Also, would like to advertise that uh, for Elephant Village, we have a show every day. In the morning uh, session is about ten uh, o'clock and uh, for in the afternoon about twelve, uh, about two.